scplaza ครับต้องถือว่าตั้งอยู่บนทำเลทองเลยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าอยู่ติดริมถนนเลยครับพี่ออส
บรมราชชนนีครับ
อ่านะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดขนส่งศูนย์กลางของบขสสายใต้เลยเพราะว่ารวบรวมถึง
ครับผม
สิบสี่ จังหวัดครับเป็นศูนย์กลางตรงนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็ง่ายครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็สามารถเดินทางผ่านระบบรถตู้รถเมล์ที่มีไว้คอยบริการ ในส่วนของคนที่เดินทางผ่านระบบรถส่วนตัวเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็มีจุดขึ้นลงทางด่วนที่ง่ายมากๆถึงสองจุดนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อออกถนนกาญจนาภิเษก
ครับ ครับผมสองจุดครับ ครับ
ถนนบรมได้แบบง่ายดายมากเลยนะฮะครับ
ครับผม ที่สำคัญยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟแบรนด์ดังๆนะฮะ มีให้ทุกท่านนะฮะ ได้เลือกนะครับ
แล้วก็สำหรับคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าที่นี่มีลานจอดรถถึง สี่ ลานครับ รองรับการจอดรถถึง หนึ่งพันห้าร้อยคันครับ
โอ้โห เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ห้าง scplaza เนี่ยผมว่าถือว่า location ตำแหน่งเนี่ยมันสำคัญมากในคนวงการพระแถบทางโซนภาคใต้หรือว่าภาคกลางนะฮะ เราอยู่บน สถานีขนส่งสายใต้มีความสะดวกสบายเมื่อนั่งรถประจำทางโดยสารมาเนี่ยพอถึงที่ สำนักงานหรือว่าตลาดของเราเนี่ยมันการถึงปุ๊บแล้วก็ซื้อขายเสร็จแล้วก็ขึ้นรถกลับได้ง่ายเลย รอบบริเวณปริมณฑลกรุงเทพเนี่ยผมว่า ศูนย์พระเครื่องเราเนี่ยดูแลให้ความสำคัญกับเซียนพระรอบๆกลุ่มเหล่านี้ให้สำคัญที่สุด